สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
ถ้าเขาจะเล่นมึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเขาเล่นมึงตั้งแต่ฟ้องครั้งแรกไหมขู่มึงตั้งแต่ครั้งแรกเลยตั้งแต่มึงฟ้องลูกสาวเขาเขาขู่มึงตั้งแต่ครั้งแรกแน่นอนถูกต้องไหมอ่ะจริงๆไหมถ้าถ้าเพื่อนๆคิดว่าจริงกดหนึ่งพิมพ์มาพิมพ์หนึ่งมาถ้าเขาจะขู่มึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจะใช้อำนาจความเป็นนายพลเนี่ยขู่มึงตั้งแต่ตอนที่มึงฟ้องลูกสาวเขาแล้วฟ้องชู้อ่ะถูกต้องไหมทำไมเขาไม่ฟ้องอ่ะเขาเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเอากฎหมายเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมามายัดให้มึงแต่พอดีว่า <coughs> การฟ้องร้องครั้งที่สองเนี่ยนะครับมันจำเป็นแล้วที่จะต้องเอาข้อความทั้งหมดที่ลูกสาวคุยกับมันน่ะออกมาเป็นพยานหลักฐานในการในการที่เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างในศาลแล้วมันเสือกมีข้อความที่หมิ่นประมาทอยู่เนี้ยเต็มไปหมดเลยเขาก็บอกว่าเอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งจะเอ็งถอนเอ็งเอ็งถอนฟ้องดีกว่าถ้าไม่ถอนฟ้องอ่ะข้อความเนี้ยมันก็ต้องขึ้นไปสู่ศาลแล้วมันก็จะกลายเป็นอีกกรรมอีกวาระหนึ่งว่าอ๋อคนนี้เขาพูดจาจับจ้วงหรือเปล่าเขาผิดหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าเพราะงั้นอย่าฟ้องเลยตัวเองก็เห็นว่าเออโหกูพูดจริงนี่หว่ากูพิมพ์จริงนี่หว่าก็ถอนฟ้องแต่ด้วยความส้นตีนอ่ะเนี่ยด้วยด้วยความเป็นคนแย่ๆคนเห็นแก่ตัวสุดๆคนที่ไม่เคยมองว่าตัวเองผิดเลยทั้งเรื่องทั้งหมดก็ทำให้มันเกิดประเด็นขึ้นมาอีกสุดท้ายเป็นไงครับไปกล่าวหาว่าเขายัดข้อหาทางกองทัพก็ต้องตรวจสอบเวลากองทัพตรวจสอบเขาทำไงครับเขาก็ต้องเอาข้อความที่มันมีสิ่งที่มึงพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอ่ะไปตรวจสอบเขาเรียกอยู่ดีไม่ว่าดีอยู่ดีไม่ว่าดีแกว่งตีนหาเสี้ยนใช่ไหมครับอยู่ๆก็หาเสี้ยนให้ตัวเองหาประเด็นหนึ่งหนึ่งสองให้ตัวเองทั้งที่มันมันเป็นความลับอยู่อะประเด็นหนึ่งหนึ่งสองมันเป็นความลับอยู่ในแชทอยู่ดีๆเสือกไปฟ้องร้องสามีลูกสาวเขาพ่อเขาลงมาดูเอ้ยหนุ่มเอ้ยอย่าฟ้องเลยเพราะว่าถ้าฟ้องก็ต้องเอาข้อความเนี้ยเป็นหลักฐานในศาลเพราะว่ามันมีข้อความที่คุยกันจะไปตัดเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองออกก็ไม่ได้เดี๋ยวข้อความนี้มันจะไม่สามารถเป็นพยานหลักฐานได้เพราะศาลจะมองว่ามันถูกตัดต่อก็ต้องเอาไปทั้งยวงพอไปทั้งยวงศาลเห็นอ้าวไอ้นี่มันมีคดีมันมีการพูดหมิ่นประมาทก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นคดีอีกคดีหนึ่งกลายเป็นอีกกรรมอีกวาระไม่ไม่ไม่รู้แหละว่าไอ้เรื่องของลูกเขยตัวเองจะแพ้หรือชนะแต่แน่นอนเมื่อศาลเห็นเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเห็นว่ามันมีการหมิ่นประมาทมันก็ต้องกลายเป็นอีกคดีหนึ่ง
เอ่อเรื่องการขู่ยัดคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยถามทางครอบครัวแล้วนะไม่มีการคุกคามไม่มีการ อ้างมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปข่มขู่ทางคุณสแตมนะ นะครับนะแต่อาจจะมีการแจ้งให้เห็นว่าการแสดงความคิดเห็นหรือการพูดการสนทนาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหมิ่นเหม่ในการละเมิดสถาบันซึ่งอันเนี้ยมันไม่เรียกว่าการข่มขู่ มันเป็นการแจ้งถึงว่าการกระทำของคุณสแตมเนี่ยมันหมิ่นเหม่เกี่ยวกับเรื่องคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะซึ่งเป็นสิทธิของประชาชนทุกคนที่ต้องปกป้องสถาบันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายมันเป็นคดียอมความไม่ได้ แล้วเรื่องราวมันก็ใหญ่โตแล้วนะครับไม่มีใครควบคุมได้เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาต้องดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปมันจะไม่มีการข่มขู่เรื่องเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะแต่แต่มีการ พูดถึงว่าการคำพูดคำจาคุณคุณสแตมเนี่ยหมิ่นเหม่ นะครับนะนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่ใช่การข่มขู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าข่มขู่เอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาข่มขู่เนี่ยอันนี้ไม่เป็นความจริง ถ้าสมมติใครก็แล้วแต่เนี่ยมีพฤติกรรมในการหมิ่นเหม่สถาบันเนี่ย ประชาชนทุกคนตามรัฐธรรมนูญก็มีหน้าที่ต้องปกป้องสถาบันอยู่แล้ว นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรนำพระองค์ท่านมาเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวนะครับมันไม่ใช่การข่มขู่นะนะครับ
แล้วแล้วกรณีที่คุณสแตมป์กล่าวหาว่าทางฝั่งพ่อของคุณจอจานเนี่ยใช้ ยศตำแหน่งเนี่ยข่มขู่แล้วฮะ
อืม ครับ
ตรงนี้เขาจะมีการฟ้องหมิ่นตรงนี้ด้วยไหมฮะ
คือคือในเมื่อมีการยอมรับขอโทษแล้วเนี่ยเขาไม่ติดใจ นะแต่ถ้าหลังจากวันนี้ยังให้สัมภาษณ์สื่ออีกไปกระทบกระเทือนกับครอบครัวเขาลูกสาวเขาก็จะดำเนินการตามกฎหมายแต่ถ้าหยุดเขาก็หยุด นะเขาบอกว่าหลังหลังจากมีการทำยอมแล้วไม่ไม่ไม่เคยเจอกัน
แต่บ้านแม่
เขาบอกเขาไม่เคยเจอกัน
แสดงว่า ยืนยันว่ายังไงก็ไม่มีการไปหาที่บ้านไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่
เขาเขาใช้คำว่าไม่เคยพบกัน ว่าไปหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะแต่เขาบอกไม่เคยพบไม่เคยพบกับอ่าสแตม นะครับอืมแล้วเขาก็มีความสงสัยเหมือนกันว่าคดีจบไปตั้งนานแล้วทำยอมเนี่ยเหตุใดจึงไปยืนบนเวทีคอนเสิร์ตแล้วไปพูดถึงเรื่องครอบครัวเขา
แต่พบคนอื่นไหมคะ ไม่พบคุณสแตมป์แต่ว่าพบคนอื่นในครอบครัวคุณสแตมป์แทนไหมคะหรือว่า
อันอันนี้เขาไม่ได้แจ้งนะเขาบอกเขาไม่เคยเจอกันก็คือไม่เคยเจอคุณสแตมแล้วไม่เคยข่มขู่ นะครับนะแล้วเขาก็สงสัยว่าคดีจบไปตั้งนานแล้ว นะถอนฟ้องกันแล้วตอนที่ถอนฟ้องเนี่ย นะทางฝ่ายคุณสแตมก็ไปถอนเองนะไม่ได้แจ้งเขาทราบนะ ไปถอนเองโดยที่ไม่ได้มีข้อตกลงอะไรกันเป็นพิเศษนะ นะครับนะ